มาดูเองแล้วกัน โซนเครื่องเล่นก็ไม่แพ้กัน ปีนี้คือใหญ่ขึ้นกว่าปีก่อนทุกอย่างของเล่นคือหลากหลายมาก แทบจะมีทุกเกมทุกแบบที่เราจะคิดได้อะคือมีครบถ้วน ใครยังตักไข่ของกาชาดไม่พอใจก็มาตักร้านนี้ต่อได้ ร้านปิงโกก็ใหญ่มาก น่าจะมี2ร้านในงาน มียันโซนตู้คีบตุ๊กตา ล้ำไปอีก ไอเด้งๆนี้ก็เหมาะกับการเอาลูกหลานมาฝากไว้ตอนที่เดินเที่ยวงานมาก ไวกิ้งก็มีแต่ว่าเป็นของไซส์เด็กนะ จะเป็นม้าหมุนเครื่องเล่นอื่นๆก็มี ใครที่รักสัตว์ก็มีโซนสัตว์เลี้ยงให้ดู น้องหมูคือน่ารักมาก มางานเดียวครบจบ เพราะว่านอกจากของกินและของเล่นแล้ว โซนของใช้เขาก็มี ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย โซน gift shop หรือว่าเป็นพวกเคสโทรศัพท์ มีครบทุกอย่าง โดยเฉพาะร้านของเล่น อันนี้ต้องพาลูกหลานหลบเร็วๆเลย <laughs> เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังมีอ่ะ <laughs> จะเอาอะไรอีกอ่ะ งานจัดตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 30 มีนาคม จุกจุก 10 วัน 10 คืน มีศิลปินมาให้ชมทุกคืน ใครที่เป็นสายเที่ยวงานกาชาดอยากจะมาตักไข่ แนะนำว่าให้มาเร็วหน่อยนะครับผม เพราะว่าวันที่ผมไปเนี่ยยังไม่ทัน 3 ทุ่มเลย ฉลากก็ขายเกือบหมดแล้ว เพราะเหมือนว่าเขาจะมีจำนวนจำกัดในแต่ละวัน วันนี้เพิ่งวันที่ 2 เหลืออีกหลายวัน แวะมาเที่ยวเล่นกันได้นะครับ บ๊ายบาย